สวัสดีครับ พบกับรายการ MC-AA กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันแบบเอาตัวรอดนะครับ ไม่มีการใช้ โอ พี ไม่มีการใส่กล่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่า MC-AA นะฮะ ไอ พี สามารถเอาได้ที่เว็บผมเลยนะครับผม
ฮะเดี๋ยวเอาไว้ข้างล่างฮะข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
อ่าลิงก์
อ่า
ลิงก์ล่างลิงก์ล่าง
วันนี้ก็จะมาอยู่กับตากล้องครับ ชื่อว่า อ่า ดีเจ YouTube นะครับ แล้วก็เช่นเคยครับแขกรับเชิญพี่นนท์ของเรานั่นเองนะครับ
สวัสดีครับผม
โอเค เราจะมาเอาตัวรอดกันโอเคปะ
เราจะไปเล่นแบบสไตล์ Survivor
ถูกต้อง และที่สำคัญ
อ่า แต่ว่าเล่นกันแบบ
จึงอะจึงอะจึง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 
เล่นกันแบบหลายๆคนช่วยๆกัน
เอาเป็นอะไรเนี่ยสกายเป็นอะไรไม่รู้อะจึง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 เอาทิ้งทิ้งทิ้งเออทิ้งผมได้ไงเนี่ย
ต้อง ถ้าอ่าบอกถ้าถ้าต้องการเล่นเซิร์ฟนี้นะครับ สิ่งสำคัญเลยคือต้องหนึ่งต้องมี Skype แล้วก็ มีไมค์นะครับ เพื่อที่จะได้เล่นจะได้เพิ่มความสนุกสนานมากขึ้นนะครับ
หีบใครเนี่ยเปิดไม่ได้อีก
เฮ้ย เปิดทำไมมานี่
เอามาแล้ว มา
อ่า
ไม่ทันแล้ว ผม พี่อย่าทุยไม้ดิเอาของผมโอ้โหแป๊ก อ๋อ เออมีใครมีแอปเปิลบ้างอ่ะจะตายแล้ว โอ้ ไอ้นี้พี่พี่ดูโน้ตอุดมยังพี่
อ่ะโหนานมาแล้วอ่ะใช้คำว่านานมาแล้ว
กี่ปีแล้ว
ตัน
ตอนผมก็ไปได้ผมบอก ไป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  Survival เรามาทำแบบสกูบ้าอะไรของของแก
นี่เราก็ลงมาเรื่อยๆเอาเจอลาวาแล้ว
โอ้แหลกครับแหลก
โอ้ยมันเอื้อ
โอ้ยระวังครับ
เอาแล้วจะขึ้นยังไง
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
เดี๋ยวออกมาทางนี้ออกมาทางนี้
อ๋อมีทางออก
โอ้ไม่มีเทียนน่ะ
ไม่เป็นไรพี่หาทาง
เดี๋ยวเรามาขุด เดี๋ยวเราก็ขุดเอ่อ ถ่านหินกัน
เอาละผมขุด
โอ้แต่ถ่านหินรู้สึกว่าจะเก็บเก็บไปเยอะแล้วนั่นถ่านหินน่ะ
ใช่ครับ
เก็บตอนไหนอะพี่
แบบนี้เรา แบบนี้เราเคย
นานแล้ว
พี่ระวังลาวานะ
อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทางนี้ทางนี้
โอ้สะดุดอีกแล้วอ่ะเป็นอะไรเนี่ย โอ้ no สะดุดโอ้ yeah
เพราะพี่ทิ้งผมเลยอะ
ไม่ได้ทิ้งก็ตามมาสิ ตามชื่อ user มา
อยู่ไหนวะ
พี่ครับ ผมขอ disconnect สักครู่ โอเค
เนี่ยไม่มีใครคัดโต๊ะใช่ปะ
ผมคราฟมาแล้ว
อ่าเอาโต๊ะมาโต๊ะวางเลยโต๊ะวางเลย
อ่าไปอยู่ไหนกัน
แล้วพี่อยู่ไหนกัน
นี่ผมอยู่นี่ อ่ะ วางเลยนะปึ๊บ อ่า
เอ่อ อ่าโอ้โหแล้วให้ผมคราฟทำไมวะเนี่ย
ว้าว ต่อยต่อยต่อย
อ่า
อ้าว ผมได้ไม้มาใครมา
ของผมเองอะ
โอเค ช่วยกันครับ
ไปนะครับขุดไปนะครับ
ว้าบโอเค
เราอยากเจอฮีโร่บายอะ เอ้ยผมเจอไอออล
ผมว่าฮีโร่บายคงจะออกมาเมื่อเราคิดว่าคงไม่เจอนะครับ
ประจำนะ
ถ้าพูดว่าอยากเจอ ถ้าพูดว่าอยากเจอนักหนานั้นไม่ได้เจอแน่ๆเลยต้องบอกว่าไม่เจอหรอก
อ่าโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย sorry sorry
อยากมีเรื่องเหรอพี่
อันนี้วิธี วิธีตัดน้ำครับ ตัดน้ำไหล
ตัดยังไงพี่โอ้ อืมครับของ
เคยเห็นใช่ป่ะเคยเห็นใช่ป่ะ
เห็นทุกวันพี่ เอ่มเอ่อขอโปรโมทเซิร์ฟนี้หน่อยนะฮะ เอ่มถ้าใครเข้ามาดูแล้วอยากเล่นนะฮะเพราะว่าของเรานี้ไม่ได้ใส่แบบว่า เอ่มฮามาชิหรือฮามาชินี่เอ่อเจ้าของเซิร์ฟเขาก็ขุดฐานอยู่นะดังเอือกคือเอือกคนเนี้ยนะฮะ
อ้าว
ก็เจ้าของเซิร์ฟเขาเขียนฮะ ลบฮามาชิไปแล้วแล้วก็เพิ่มมาที่ฮามาชิผมนะฮะ เป็นฮามาชิของเขาที่เขาเอง นะฮะ ก็ ขอให้เข้ามาเล่นกันเออตอนนี้ก็ใกล้คนใกล้เต็มแล้วฮะในเซิร์ฟ ก็เขาก็รองรับไปสักสามพันกว่าคนแล้วครับ
โอ้โห
ครับแต่ตอนนี้ก็
อย่างนี้ เอ็ม ซี เอ็ม ซี ที เอช ก็น้อยหน้าดิเนี่ย
<laughs>
เอ็ม ซี อะไรนะพี่
เอ็ม ซี ที เอช อันนั้นเขาเซิร์ฟใหญ่ในประเทศไทยเลยนะน่ะ
ไม่ของผมสามพันคนนะฮะ
โอ้ขนาดนั้นเลย
มัน ของของเขานี่เป็นหมื่นกว่าคนผมก็ไม่รู้เท่าไหร่อุ้ยพี่เจอดัน
มันจะ
ทางนี้ทางนี้
มันจะขนาดนาด
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไม่มีทัน
พี่นนท์ นี่นี่นี่ทางนี้มีครับ นี่นี่นี่
ไม่ทางผมมีมานี่มานี่มานี่
โอ้ตันอีกแล้วอ่ะ
นี่ทางพี่ทางนี้นี่นี่มัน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 นี่อุ้ยโทษโทษ
เอาสับผมอีก
เดี๋ยวขอครับของสักครู่
มี creeper ด้วยนะฮะระวัง
โอ้เฮ้ย
มี creeper ด้วย
โอ
นี่ไง creeper เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
้ ทานหิน
creeper มาแล้ว
เอามา มาบวกมา
อุ้ย
พี่แกล็อกอีกแล้วไปไปไป
<laughs>
พี่พี่อ๋องเครื่องอะไรน้องหมดเนี่ย
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี มาผมมีดาบแล้วอ่า
ไอ้พวกใจร้ายไม่ craft ให้เลย
เก็บหินมาเดี๋ยวพี่คราฟให้
โอ้ไม่เป็นไรผม craft iron ก็ได้ iron เยอะ พี่เอาไม้มากี่อันนะ
โอ้ ฐานฐานฐาน
พี่เอาไม้มากี่อัน
ฮะไม้แทบไม่มี
เอาไม้มา
ไอ้ไม้เหรอ
พี่อ๋องเอาไม้มากี่อัน
ไม้เยอะเยอะเยอะไม้อะ
เพราะไม้ผมจะหมดแล้วนะ
ไม่เป็นไรพี่มี
โอ้โอ้
อ่ะ creeper มา
ไปไปไปดูพี่แก
ไหน
มา
อย่าเพิ่งพี่พี่อย่าเพิ่งตี
มาเลย
โอ้ยผมหล่น
ไม่ตีไม่ตีกำลังล่อมาตูม
บุ้ม เอ้ย
ตูมเอาตูตูมเอาเราตีกูทำไม <laughs> ตูมนั่นไง
เอ๊ะเสียงอะไรวะ เอ๊ะทางนู้นมีอะไรกัน
เออ
ผมตกใจพี่ผมตกใจ
<laughs> เขากำลังอยู่มาตีผมเฉยเลยอ่ะ
อ๋อนึกว่ามาขุดแร่
ก็ขุดอยู่เนี่ย
โอ้โห ทานเก็บไป
บ้านไม่บ้านผมก็มีฐานนะ เยอะแยะหมดเลย
สำรวจถ้ำ ปักเพียงอย่างเดียว
พี่ไปสะโอ้ยพี่ผมเจอดันข้างบนอีก
โอ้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 ซอมบี้มานี่มามามาโมโมมานี่จุจุ
โมโม่โมโม่นั่นมันก็ของพี่โน้ตไม่ใช่เหรอ
ไอโมโม่จริงๆอ่ะมัน ก็ ไอ ใครว่าคนพาเที่ยวอ่ะมันพูดแต่จริงๆโมโม่มันดังก็มันดังโฆษณาไอ้นี่ไง
อ๋อ
ที่บอร์ดแบนนะ
อ๋อ
โมโม่ทำไมอัพรูปเงี้ย โคนทั้งโลกรู้ไงว่าเราเป็นแฟนกันนะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ กลัวถ้าเป็นแฟน
เคยต้องไปดูนี่ต้องไปดูคลิปนี้คลิปนี้แกเล่นตลกมากเลย แกไปรับรางวัลที่เอ็มไทยอ่ะ
อ่า
แกบอกว่าเอ็มไทยนี้คนดูเยอะนะ
อ่า
เป็นเว็บไซต์อัปโหลดวิดีโอที่คนดูเยอะมากเลยแต่น่าเบื่อที่สุดเลยก็คือต้องดูโฆษณาก่อน
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วมันก็จะแบบโมโม่ <laughs> และประเด็นนี้พี่พี่โน้ตอุดมก็ก็พูดได้อย่างดุเด็ดเผ็ดมันมากเลย
ก็คือนี่เรามาโปรโมทเกมเราหรือมาโปรโมทของพี่เขา
ก็ก็เธอพูดผมไม่ใช่เหรอว่าเราพูดโมโม่มาจากใครอ่ะ
อ๋อ เราก็เพิ่งเข้าใจอะนะ
แล้วเมื่อกี้เธอก็เล่นมุกมุกมุกพี่ เล่น
เดิน
มุกพี่โน้ตอีก
เออผมผิดผมผิด
โอ้ย skeleton มามามาอืม
งานนี้ใครเจอเพชรก่อนคนนั้นชนะนะฮะ
ถ้าจะยากเล่นกันนานเลยแหละ
เอาคลิปคลิปนี้เราจะเอาสักกี่คลิปดีฮะโปรโมทโปรโมทเว็บ
ก็ก็ สิบห้านาทีก็พอแล้ว
เอาเอา
เขาก็จะได้รู้ว่าเรามีตัวตน
เอา
แกอยากให้ อยากให้รู้ว่าอยากมาสนุกด้วยกันก็มาสกายกันแล้วก็เล่นด้วยกันแค่นั้นแหละครับ
ครับ
ผมว่าน่าจะชัดเจนที่สุดแล้วแหละ
ครับ
เราไม่ต้องการแบบไปสกายแล้วก็มาเดินเล่นชมนกชมไม้ไม่เอานะครับแล้วก็มาเกียนไม่เอา
เอาฮะเออ
ถูกต้อง
เพราะว่า
เราชัดเจนที่สุดคือเล่นด้วยกันครับ
ถูกต้องครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับเป็นกันเองครับ
มา enjoy กันครับผมพูดคุยกันได้เพื่อนใหม่กัน
ครับ อ่าครับ
แล้วก็
ใช่
ได้แฟนใหม่กัน
บางทีเนี่ยเรื่องเรื่อง โอ พี เนี่ยคุยกันได้ถ้าเราอยากจะสร้างอะไรสักอย่างร่วมกันก็
ใช่
โอ พี ได้ครับผม
แน่นอนครับไม่ห่วงครับ
ไม่ห่วงไม่ห่วงยอมรับว่าไม่
อืม เอ่อ
เราให้สิทธิ
ผมผมผมขอแนะนำนะฮะเอ่อ เอ่อเซิร์ฟนี้ไม่ไม่ขอรับตุ๊ดนะฮะ
อ้าว
ตุ๊ด
เพราะมันไม่มีอยู่แล้วผม
ทำไมอ่ะเผื่อน้องปอยเข้ามาเล่นนะ
ใครนะ
<laughs>
<laughs>
เอา
ไม่ชอบน้องปอยเหรอ
ไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้สิ <laughs> เอ๋บอกไม่ชอบนี่ถ้าได้เจอตัวจริงนี่
ผมได้ไอออนอีกแล้ว
อ๋อมีของตู้ใช่ป่ะ เอาพี่ไปไหนพี่ก็กลับกลับกลับมาหากันก่อนดิ เออเอา iron มาเผาฮะเอาเอา iron มาเผา
สักครู่ ได้สามสี่อันเลย
skeleton บานเลยอ่ะ
มาเดี๋ยวผมไปลุยเองเฮ้ย spawn มอนหรือเปล่าพี่
เดี๋ยวลงมา
spawn มอนหรือเปล่า
เดี๋ยวลงมา เดินมาสิ
แป๊บนึงเซ
ใครมีธนูไหมเนี่ยอุ้ย
ไม่มีเลยครับ
ตัวอีกแล้วอ่ะ
พ่อมาเฮ้ย creeper เฮ้ยน่ารักจังเลย
โอ้ยน่ารักจังเลยตูม
น่ามันน่ารักอ่ะ โอ้
เจอด้านบานเลยอ่ะ
พี่อยู่ไหนอะ
รอบๆนี้แหละ ไม่ไปไหนไกลหรอก
ผมได้ถ่านหินตอนนี้มีอยู่หกสิบเอ็ดอันละเอาใครวะเนี่ย
รู้สึกว่าคนที่ทำงานที่สุดก็ตอนนี้ก็
มีผมผมทำอยู่ผมขุด
แอดมินนะแอดมินนะแอดมินขุดใหญ่เลยส่วนผมก็สแกนอย่างเดียวตอนเนี้ย อันไหนมืดผมปักอย่างเดียวอ่ะ
<laughs>
ผมปัก
พี่โอ้ทำทอง
โอ้โหเจออีกแล้วครับ
เจอครับ
หินครับ
ครับ
ไอ้ถ่านถ่านหินครับถ่านหิน เราต้องเก็บไว้เยอะครับ
เราต้องไปกับพี่ โอ๊ย
โอ้ยโทษโทษโทษ ไม่ได้ตั้งใจพอดีจะขุดนี้ อ่า โอ้โหเหล็ก
ขุดขุดไปขุดไป อ่าอย่าลืมนะใครเจอเพชรก่อนคนนั้นชนะฮะ เอ่ม
โอ้ถ้าเจอเพชรนี้ผมว่าคลิปนี้มีหลายปาร์คแน่ๆเลยอ่ะ
เอ่อผมผมกะหลายตอนเลยนะ
อ๋อ
อืมคลิปนี้นะฮะใครที่ได้ไอออนน้อยสุด เดี๋ยวนี้เก็บเก็บใหม่นะฮะใครได้ไอออนน้อยสุด คนนั้น
โอ้โห
คนนั้นต้องถูกบูชายัญนะ
บูชายันเลยเหรอ
อ่า
ลงมาจากยุคไหนเนี่ย
ยัง ยุคนี้แล้วฮะไม่ยุคไหนละ
ไม่เอาบูชายันไม่เอา
โอ้ยเจอทอง
ใช่ลงไปเลยลงไปเลยอ่ะน้ำแดงๆอ่ะลงไปเลย
อุ้ยเจอเหว
หาทางขึ้นเลย
เจอทองคนหนึ่งเจอเหว เราก็มองซ้ายหลอกแหลกหลอกแหลกอยู่เนี่ยเอาไงเนี่ย
<laughs>
แล้วไปทางไหนดี ทางซ้ายทางขวามี creeper ด้วย
อุ้ยเจอโคมไฟ
เออก่อนอื่น
โอ้ถ้าเขาถ้าเขาเจอลาวางี้นะเขาได้เจอเพชรแน่ๆเลยเนี่ย
ถูกต้องครับ
ผมก็จะชนะ
ว้า
ใครแพ้ถูกบูชายัญนะครับ
ไม่มีอะไรทำครับของเล่นด้วย
อ๋อโชคร้ายอ่ะเขาขุดตรงนี้ไม่ได้อ่ะ
เอ่อพี่ใครมากับผมนี่ถือว่าโชคดีมาก
เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ห้ามขุดอ่ะ
แสดงว่าอยู่บนเหนือบ้านเราดิ
นั่นน่ะสิ
อุ้ยเจอแน่เพชร
ก็ นี่ก็ส่งผลร้ายเยอะเลยนะเนี่ย แค่ จะขุด ก็ขุดไม่ได้ โอ้
อุ้ยเจอทองด้วย
ไม้
เจออีกแล้ว
อุ้ยลาวาไหลมาไงเนี่ย ประกวดปิดดีกว่า
โอ้ยท้องท้องท้อง
พี่ขอที่ขุดหน่อยดิ
เอ้า
มันต้องใช้ที่ขุด
แล้วไม่ใช่หินเหรอ
ไม่ใช้ที่ขุดไอออน
แต่เขาไม่มีนะ
มีไม้อีกไหม
ไม้เหรอเจ้ากี่อันนะ
เอามาสิ
เอาแบ่งให้ครึ่งนึงเลยอ่ะเท่าที่มีเนี่ย
อุ้ยลงไปทำอะไรกันน่ะ
ไม่ใช่ไม้แบบไอ้นู้น
ไม้อะไรอ่ะ
ไม้ที่เป็นบล็อกไอออนกับทองมากสุดคนนั้นชนะ
ไอ้นี่ก็สร้างกฎจัง
เอาเล่นให้หนุก
รู้เลยอ่ะเขายืนอยู่ดีๆอ่ะอยู่ๆดินก็ลุกอ่ะ
มีพี่อะแหละขุดเอง
ว่ามาครับ
โอเค แล้วโอเค โอเค
ไม่ได้
ไม่เป็นไรครับเดินเดินตรงมาต่อเลยที่ผมเดินมาเนี่ยมันมีจุดสปาวจำได้ไหมที่เราเอาของมาทิ้งไว้นะครับ หนำซ้ำเจอทั้งเหล็กเจอทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ
ว้าวไหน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 
ซากนะครับซากที่เราเคยทิ้งไว้นะครับ
อ้าว
ท่านผู้ชมครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกัน part สองครับ